คุณผู้ฟังคะวันนี้ค่ะ Life on Tour ของเรานะคะ มาพบกับคุณหมอค่ะ เราจะนำเรื่องราวดีๆ ที่ตอนนี้เป็นกระแสและหลายๆคนเนี่ยอยากจะมีบุคลิกภาพหรือว่ามีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น ที่ศูนย์บริการหลายๆที่เปิดให้บริการในเรื่องนี้ นั่นก็คือเรื่องของการศัลยกรรมนั่นเองนะคะแตงโมอยู่กับคุณหมอท่านหนึ่งที่โรงพยาบาลเบญจรงค์ที่จังหวัดลพบุรีนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอเบนนะคะแพทย์หญิงเบญจรงค์ไกรฤกษ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอเบญเป็นผู้บริหารอยู่ที่
ที่โรงพยาบาลเบญจรงค์ค่ะ
โรงพยาบาลเบญจรงค์จังหวัดลพบุรีกี่ปีแล้วคะเนี่ย
ตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบแปด ปีค่ะ
ยี่สิบแปด ปีมากกว่าอายุของแตงโมไหม <laughs> ให้บริการกับคนไข้มายาวนานขนาดนี้นะคะ คุณหมอเบญค่ะ คือผู้บริหารรุ่นใหม่ที่เข้ามาสานต่อคุณหมอจบ
คุณหมอจบแพทย์ทั่วไปนะคะแต่ว่าไปต่อในเรื่องศัลยกรรมที่ประเทศเกาหลีค่ะ
ค่ะ โรงพยาบาลเบญจรงค์ค่ะ ตอนนี้ได้มีการเปิดขึ้นมาอีกหนึ่งสาขานั่นก็คือ
ก็คือตอนนี้เราจะมีบริการในเรื่องของเสริมจมูก แล้วก็ทำตาสองชั้นนะคะ รวมถึงในเรื่องของการดูแลผิวพรรณ
อืม
โบท็อกซ์ร้อยไหม แล้วก็ฟิลเลอร์ค่ะ
อืม ในนามของ
เบนเดอร์มาโทโลจี
เบนเดอร์มาโทโลจีนั่นเองนะคะ ซึ่งบริหารงานโดยคุณหมอท่านนี้แหละค่ะ คุณหมอเบญจรงค์ค่ะ
คือตัวบริการตรงนี้ก็คือจะเป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลเท่านั้นแต่โดยหลักๆก็คือเราก็ยังเปิดให้การบริการดูแลกับผู้ป่วยทั่วไปเหมือนเดิม
อืม ค่ะเบนเดอร์มาโทโลจีเรียนจบมาก็ได้เล็งเห็นว่าน่าจะทำตรงนี้เนื่องจาก
ตอนนี้เนี่ยในเบื้องต้นเลยคือคุณหมอเป็นคนสนใจในเรื่องของความสวยงามอยู่แล้วนะคะอันแรกคือเรามีความสนใจอยู่เป็นทุนเดิม
อืม ค่ะ
ในเรื่องของความสวยงามแล้วก็ผิวพรรณเนี่ยคิดว่าเป็นส่วนที่ผู้หญิงทุกคนให้ความสนใจแล้วก็ดูแลกัน
อืม ทุกคนไม่ได้เกิดมามีต้นทุนเท่ากัน <laughs> ฉะนั้นเราก็ต้องมาเสริมเพิ่มเติมนั่นเอง
ให้ครอบครัวหมอดูแลครอบครัวคุณ ด้วยความห่วงใยจากโรงพยาบาลเบญจรงค์ลพบุรี โทร ศูนย์ สาม หก สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง หก ศูนย์